นี่มาบ้านคุณยาย
Mitä muuta kuin tuo kola käy?
นี่สวยมากเลยอ่ะเขาทำถนนสวยมากเลยอ่ะ ดูหิมะหนาเลย อันนี้จะเป็นเอาไว้ปิ้งย่างนะคะ ดูสวยมากเลย คุณตาทำถนนสวยมาก สวยสวยสวยนู่นเลยครับบ้านคุณยายเขาทำได้ดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าอะไรนะ หน้าสวนหน้าบ้านเขาใหญ่ไงเขาก็เลยมีที่ทิ้ง โอ้โหทำทุกที่เลยดูดูดูเขาทำทางเดินไปนู่นนี่นั่น สุดยอด โอเค สวย คุณตาทำได้สวยมากเลย